ชื่อบีบีนะคะประภาวรินทร์ดวงแก้วค่ะ อายุ 34 ปี ค่ะบีเป็นสายท่องเที่ยวชอบเที่ยวขี่เที่ยวตามสถานที่ต่างๆ เน้นแบบไปเรื่อยๆ ชื่นชมธรรมชาติประมาณนี้ฮาร์เลย์ในแบบ ในมุมมองของบีที่ก่อนที่จะไม่ได้เจอนะคะ รู้สึกว่าฮาร์เลย์คือความดิบเถื่อนฮาร์เลย์คือแบบ ความแมนฮาร์เลย์คือความแบบว่าแมนแมนลุยๆนะคะ แต่พอมาเจอ Sportster S อะค่ะ รู้สึกว่ามันสวยมาก ที่บีชอบคือถังน้ำมันแบบมันยาวลงมาแบบนี้ แล้วก็มันสวยมันเงา มันสวย แล้วก็สีเครื่องด้านล่างที่เปลี่ยนไป การวางเครื่องรู้สึกว่ามันก็ต่างไป แล้วก็เหมือนแบบว่าเน้นโชว์เครื่องเป็นหลักเลย ใช้เครื่องในการยึด เพราะว่าจะไม่มีโครงด้านล่าง แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือท่อออกด้านข้างมันจะแบบเป็นท่อสองท่อ อารมณ์เป็นพวก Scrambler คือแบบสปอร์ตแต่ก็ยังลุยๆ ทั้งสปอร์ตด้วยลุยได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับบีบีก็ว่ามันสวยอ่ะมันดูปราดเปรียวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหน้าปัดเรือนไมล์เปลี่ยนเป็นดิจิตอล มันดูแบบรถแบบราคาแบบนี้ แต่ให้สเปคมาจัดเต็มคือเกินอ่ะบีว่ามันสวยดีค่ะ ทั้งระดับแฮนด์จับเบาะนั่งก็คือลงตัว เห็นแล้วแบบปิ๊งเลย Sportster S <laughs> ชอบเลยค่ะนี่พูดจริงๆคือชอบเลยรู้สึกว่าเราน่าจะขี่พอได้นะความสูงระดับนี้เป็นผู้หญิงด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกหลังจากที่ได้ลองขี่รู้สึกว่าเปิดมุมมอง รู้สึกว่ามันแบบมันเกินคาด คิดว่าจะแบบหนักๆรถก็ถือว่าหนักแต่ว่าวางส่วนถ่วงมาได้ดีอะสำหรับบีบีคิดว่าใช่ค่ะ เวลาพลิกรถก็ง่ายนะคะ แล้วก็เวลาเปิดคันเร่งก็เครื่องก็มาไวคือมันลื่นมันไม่หนักนะคะ เหมือนแบบเหมือนชื่อของเขาอะ Sportster ก็แบบอารมณ์ feeling สปอร์ตแต่ยังติดความเป็นฮาร์เลย์อยู่ ค่ะ แล้วก็คุมง่าย เข้าเกียร์ก็นิ่ม คือบีว่าทำได้ดีตัว Sportster feeling นะคะ แล้วก็เราคุมรถง่ายเข้าโค้งง่าย หรือว่าทางตรงทางอะไรก็ง่าย ก็มีโหมดการขับขี่ให้เราเลือกอะค่ะ เหมือนที่พี่บอก ถ้าไม่มั่นใจเราก็อาจจะปรับเป็นโหมด rain นิดนึงนะคะ ให้มันถ่วงๆหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเราเริ่มชินกับรถแล้วเราก็เปิดเป็นโหมด road ปกติธรรมดา หรือใครที่เป็นสายสปอร์ตที่เคยขี่สปอร์ตมาแล้วอยากได้ feeling ซิ่งๆก็แบบเปิดโหมดสปอร์ตได้เลย รับรองว่าเปิดนิดนึงก็คือรวดเร็วทันใจ <laughs> มาแน่นอน ผู้หญิงตัวเล็กก็ขี่ได้ แล้วก็มันมีความร่วมสมัยมากขึ้น ทั้งรูปทรงที่ทำมาแบบใหม่ แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นฮาร์เลย์ฮาร์เลย์ก็คือต้องโชว์เครื่อง มีความเดินเบาอะไรอย่างเงี้ยบีคิดว่าแบบ พอเราได้มาสัมผัสจริงๆแล้วมันเปลี่ยนมุมมองอะค่ะ ใครอยากจะรู้ feeling นะคะ หรือว่าอยากจะลองขับขี่ฮาร์เลย์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบใหม่แบบเก่านะคะ ก็สามารถติดต่อที่ริโชได้เลย เพราะว่าเขาแบบมีพี่ๆคอยให้บริการคอยให้คำแนะนำอยู่ ก็แค่แบบว่าอาจจะแบบทักมานะคะ แต่ว่าแต่งตัวรัดกุมนิดนึงเพื่อพร้อมมาแบบทดลองรถนี่เหมือนบีแบบนี้ <laughs> บีฝากช่องโซเชียลของบีด้วยก็จะมี TikTok Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ ติดต่อทางช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ